หวัดดีจ้าพี่น้อง ชมดอกไม้ยามเช้า สวัสดียามเช้า สวัสดีจ้าทุกคน ดอกไม้กำลังบาน <laughs> สำบายดีสุขุสุคนเนาะพี่น้อง ดอกไม้กำลังบาน สีม่วงอมขาว สีม่วงอมขาว ดอกโบตันก็หอมชุยชุยคือเก่าล่ะพี่น้อง อันนี้เป็นภูมิกำลังบาน ยายมักมักอันนี้พี่น้อง สีเพิ่นงาม เพิ่นขึ้นซุปีเด้นี่ นี่ เพิ่นขึ้นซุปี เบิดหน้าหนาวเพิ่นก็ขึ้นมาอีกพี่น้อง สวย ยายสิมักออกม่วงม่วงสีม่วงพี่น้อง เห็นบ่ หาแต่แนวสีม่วงมาปลูก <laughs> เพิ่งจะบานนี่นี่ บานเมื่อวาน อันนี้เพิ่นลงมาได้จั่งใด แต่กี้อยู่พู้นอยู่เทิง เห็นบ่พี่น้อง มีดอกเดียวแหม จุ่มเดียวเพิ่นลงมา อันนี้ก็สีขาว เพิ่นลงมานำกัน เอาดอกไม้มาให้พี่น้องชมอีกจ้า กำลังบานพี่น้อง อันนี้ก็บานแล้วเบิ่ง สีขาวนี่หอมหอมพี่น้อง หอมแบบสลบ <laughs> เว้าเล่นจ้า หอมแบบ อุ้ยเบิ่ง หอม ให้เบิ่งหอมพี่น้อง ดอกผักบัว เห็นบ่ ดอกผักบัว พอแกงเลยเด้พี่น้องเบิ่งพอแกงพอผัด ตับตับตับ <laughs> ผักชี อันนี้กระเทียมพี่น้องกำลังงาม ผักเทียม ผักเทียม กินกับป่นเนาะพุ่นน่ะ พอแกงแล้วพอขัวใส่ไก่แล้วผักชี ผักชีกระเทียม พอขัวแล้วพอขัวแล้วพี่น้อง กระเทียมกำลังงาม ชมสวนอีกก่อนพี่น้องพาพี่น้องชมสวนอีกจ้า มาเที่ยวสวนน้ำยายเด้อจ้าเขาหัวเขาสวนจ้า หาแนวให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้า อันนี้ผักสลัดจ้ามาเด้อมาแบ่งไปปลูกจ้า ผักสลัด อุ้ยอันนี้คือเป็นดอกดีแท้ เบิ่ง อันกระเทียมกระเทียมปลาฝรั่งแม่พี่น้อง แต่กี้ยายก็บ่รู้เนาะถอนทิ่มถอนทิ่ม ถามพ่อใหญ่แม่หยังนี่ก็บ่ปาก ก็เลยไปเบิ่งอันน้องย่าว่าอัน น้องย่าว่าอันเพิ่นก็รู้ภาษายายก็บ่รู้เนาะ ยายก็เบิ่งบ่เป็นเพิ่นว่ากระเทียมปลาฝรั่งพุ่นน่ะ เนี่ย ยายบ่รู้ยายก็ถอนทิ่มแล้วแต่กี้เบิ่ง ผักกะแยงฝรั่งปาดยายบ่เคยเห็นเป็นดอกหลายปานนี้จักเที่ย ปาดโธ่ปาดซะเถาะ <laughs> เบิ่ง โอ้ยเป็นดอกแม่ขาวจานผ่านพี่น้อง ปีนี้เป็นดอกคัก บ่ นั่นนะ อันนี้จุ่มนี่สิแม่นดอกไม้อันฝรั่งเอาดอกไม้พ่อใหญ่เพิ่นซื้อ ยายปลูกดอกไม้ให้พ่อใหญ่เด้นี่ฟังนี่ <laughs> กระเทียมพ่อใหญ่คือต้นใหญ่คืองามไวแต่พี่น้องเบิ่งฝนตกใส่ข้าวเดียว งามไวเนาะ เบิ่ง ผักชีก็พอแกงแล้วล่ะพี่น้องผักชีผักชี อู้กระเทียมต้นใหญ่ไว้อู้ เบิ่ง อันนี้โหระพาพี่น้อง บ่ทันได้เอามาปลูกอีก อยู่ในอันเรือนจำ อยู่ในเรือนอันโรงผัก ยังมีอยู่ บ่ทันได้ปลูก สิเอามาปลูกอีกอยู่พี่น้อง อันนี้ B2 B2 อันนั้นผักกาด ผักกาดจีน ผักกาดจีนห่อต้นใหญ่ๆน่ะพี่น้อง อันนี้ก็บักถั่วพูม บักถั่วพูมฝรั่ง ผักกระเทียมป่า ก็สิส่ำนี้ละ ส่ำกัน มื้อวานยายแวะเบิ่งอยู่ ในกระเทียมป่า บ่ทันแก่พี่น้อง ส่ำนี้ อยู่ป่าก็ส่ำนี้ล่ะ บ่ทันแก่ ดอกโบตันสีขาวกำลังบานพี่น้อง เห็นบ่ เป็นจุ่มๆ หังแยกออกหังแพร่หลายเนาะ กำลังบาน อันเนี้ยดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่ฮ้าย เบิ่ง พ่อใหญ่ว่า ป๊าด ข้อยบ่เคยเห็นมันดอกใหญ่ปานนี้ เพิ่นน่ะ ลาวว่า พ่อใหญ่ อยู่ข้างในนั่น ถ้าเพิ่นสิมีในอยู่ข้างใน เห็นบ่พี่น้อง สามอัน แต่ส่วนมากเพิ่นเอาเหง้าไปปลูก หอมหอมเลยสีขาวเนี่ย พ่อใหญ่ได้เอาลวด เห็นบ่ เอาเชือกขึงไว้ ถ้าบ่จั่งซั้นลมมาพัดไปนำลมเบิด ซุกินี่ เบิ่งซุกินี่พี่น้อง สี่ต้น ซุกินี่ หน่อไม้ฝรั่งกำลังสิเป็นหมาก เอามาห้าต้นเด้อพี่น้อง สองชนิด หน่อไม้ฝรั่งอันน้อย อันเขียวๆ แล้วก็อันขาวๆ อวบๆ ใหญ่ๆ นี่อันใหญ่ กำลังเป็นหมาก เห็นบ่ เอาเพิ่นคือล้มมาทางนี้ ฮะ คือล้มมาทางนี้ เป็นหยังเธอ คือโง่ยแท้ เบิ่งผักชี ผักชีหอมป้อม บ้านยายเอิ้นผักชีหอมป้อมเด้อพี่น้อง พี่น้องเอิ้นคือยายบ่ พ่อแม่พาเอิ้นว่า อันนี้ยายปลูกบักแตงค้าง ปลูกบักแตงค้าง ถั่วลันเตา ถั่วลันเตาพาพี่น้องชมผัก ว่าสิปลูกเล่นๆเด้พี่น้อง ปลูกกินยอดพะนะ ยอดเพิ่นแซ่บๆเด้ ว่าสิปลูกเล่นๆน่ะ บ่แม่น เห็นเพิ่นงามเลยเอาไว้ เอาไว้ถ้าผัดน้ำมันหอย ใส่เห็ด ใส่ผักรวมมิตรน่ะ แซ่บเด้ ใส่เห็ดนางฟ้าแหน่ ผัดน้ำมันหอย ใส่มะเขือเทศแหน่ ใส่ข้าวโพดอ่อนแหน่ ใส่ผักสารพัดผัก งามนะพี่น้องเบิ่ง ยอดเพิ่นเฮ็ดเอเล่อยู่ กินกับลาบกับป่นกับตำบักหุ่ง ปลูกไว้กินยอดก็ได้เด้พี่น้อง แซ่บแซ่บยอดเพิ่น สงสัยสิออกดอกแล้วบ่ สงสัย ยายเฮ็ดแบบนี้เด้พี่น้อง แอบๆไว้เพื่อลมพัดบ่ให้เพิ่นนอน <laughs> หอมนี่ก็เป็นดอกแล้วเด้พี่น้องเบิ่ง เอ้ย สะหลอแสแลขึ้นเนาะเบิ่ง เป็นดอกแล้ว เห็นบ่ คั้นส้มผักก็แซ่บ ใกล้ได้คั้นส้มผักแล้ว อันหอมแดงฝรั่ง ในมันนะพี่น้อง ที่ยายเอาในมันหว่าน หว่านในดำๆ ได้กินข้ามปีพู้นเด้พี่น้อง หิมะตกก็บ่ตายเด้อ เนี่ย เม็ดดำๆ กำลังงาม ถั่วลันเตายายก็งามเนาะ ปลูกเล่นๆก็งามอยู่ตัวนี้ ดอกไม้บัตเตอร์ฟลาย อันนี้กำลังงาม อันนี้สิเอาหัวเพิ่นมาแช่ไว้ดอกพี่น้อง ดอกไม้เบิดเด้นี่พี่น้องเห็นบ่เพิ่นขึ้น ดงนี่สิเป็นดงดอกไม้ดอก ท้าวเงาะกับรจนาอยู่หลังบ้าน <laughs> พุ่นน่ะหม้องนอน <laughs> คนละอู่คนละเป แบบธรรมดาธรรมชาติกำลังงามเบิ่งพี่น้อง โอ้ยเนาะงามเนาะเบิ่ง เห็นบ่ดอกไม้ดอกไม้ อันนี้ว่าท่านปลูกเลยเห็นบ่ ย้อนปลูกสิเอาไปปลูกหน้าบ้าน เอาไปซ่อมหน้าบ้านลางต้นก็ตายอยู่หน้าบ้านดาวเรือง ดาวเรืองแบบปลายผ้าแหมพี่น้อง บลูเบอร์รี่ เห็นบ่ อิหยังเกาะ นั่น เห็นบ่หน่วยใหญ่แล้วพี่น้อง สิได้ซิมแล้ว <laughs> อันนี้ก็มีดกอยู่ หลายอยู่ หลายอยู่จ้า อันนี้ดงดอกไม้ ผักชีผักชี ยามเช้านี่สิมีหมอกขาวๆแหน่เด้พี่น้อง ผักชีหอมป้อมกับผักชีปนกัน เบิ่งเบี้ยบักขี้เคียพี่น้อง ยาย ดกออกก็หลายแล้วเดะ อันนี้ซื้อมาจากร้าน มาเก็ต ผักเสี้ยนยายอยู่ในบ้านเพิ่งจะขึ้นแหมพี่น้องเบิ่ง ผักเสี้ยน เพิ่งจะขึ้น พุ่นน่ะเบิ่งเบี้ยผักเสี้ยนเด้นั่น แถบนั่นแม่นเบิดนั่นๆๆแถบนั่นแม่นเบิด <laughs> เบี้ยน้อยๆอยู่ อันนั้นอยู่ข้างต้นมะองุ่นนั่นก็ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนผักเสี้ยนนั่นเป็นภูมินั่นผักเสี้ยน อันนี้มันบักขี้เคีย มันสิเป็นหมาก อันนี้ก็บักขี้เคียปีที่แล้วเด้สิเอาไปปลูกไสบุหลายโพดเบี้ยขี้เคีย อันนี้หมากพริกยายเด้หมากพริก ปลูกเป็นแถวไปหมากพริก หมากพริกหมากพริกเผ็ดๆนั่นน่ะพี่น้อง เห็นนะ ปลูกเป็นแถวไปหมากพริก หมากแตงโมก็มีเด้ยายสิปลูกหมากแตงโม สิปลูกแกงแหน่ขัวใส่ไก่แหน่ก็สิเอาไว้ ถ้ากินหน่วยใหญ่แหน่หมากแตงค้างก็มีพี่น้องแตงค้างไทย หมากแตงโม มีโหระพา หมากแตงโมปลูกไว้กินหน่วยน้อยมันพี่น้อง ถ้า หน่วยงามหน่วยใหญ่ก็สิเอาไว้กินหน่วยเบิ่งหน่วยแดงมันแหน่ หมากแตงโมสีเหลืองนี่เอามาแต่ไทย บัดนี้ก็ หมากแหนบก็มีขัวใส่ไก่ ปลูกอยู่ปลูกกินไปเนาะพี่น้องพอบ่ได้คิดฮอดบ้านหลาย <laughs> เป็นจั่งซี้ล่ะอีสานบ้านเราไปอยู่ไสก็ คนขยันเนาะพี่น้อง ขยันก็บ่อดกินอยากกินอันใดก็ปลูกกินหากิน กินอันใดก็บ่คืออาหารบ้านอีสานบ้านเราดอกพี่น้อง อัน กินพวกสปาอาหารฝรั่งก็กินได้ชั่วคราว หิวคือเก่าเที่ยวกินอยู่เบิดมื้อข้าวซั้นอาหารฝรั่ง ซั้นอาหารอัน ไทยลาวเราเผ็ดเผ็ดแหน่ก็ กินอยู่ท้องเดะอาหารฝรั่งกินบ่อยู่ท้อง เที่ยวกินแต่ข้าวเบิดมื้อ อันนี้คือดอกส้ม ดอกอิหยังน้อบอนส้มแหมพี่น้อง ดอกบอนส้ม ดอกบอนส้มยายตัดออกหลายเด้เพิ่นขึ้นอีกแล้วเบิ่ง ยังสิตัดออกอยู่ อันนี้ก็กระเทียมป่า มาดามมาเอาไปสองรอบข้อยขออั่นไปเฮ็ดขนมแหน่ว่าซั้น มาเอาโลดว่าซั้นหลายหลาย มาเอาโลด อันนี้ก็สิเป็นอั่น ปีที่แล้วเด้พี่น้อง กำลังเป็นดอกเห็นบ่ อันอิหยังเกาะ ขึ้นฉ่ายขึ้นฉ่ายต้นใหญ่ๆน่ะพี่น้องเป็นดอกก็สิเอาแนวไว้อีกล่ะยาย แนวบ่ได้ซื้อนี่มักหลาย บ่ต้องซื้อในพันธุ์เม็ดเพิ่น <laughs> สิได้ปลูกดอกไม้ให้พ่อใหญ่เดะ จำได้บ่ดอกไม้ก็คือเมืองไทยนี่ล่ะนี่ล่ะพ่อใหญ่เพิ่นมัก เพิ่นสั่งซื้อทางเน็ตพะนะ กระดำดาว กระดำดาวอันน้อยๆน่ะพี่น้องสิได้เอาออกปลูกอยู่ แม่นหยังน่ะแมงลงบ่ เฮ้ย กระดำดาวสิได้เอาออกปลูก ใหญ่แล้ว ผักชีออกแล้วเด้ผักชีลาวพี่น้องเบิ่ง ว้าหญ้าเอ็นยืดตัวเมียพี่น้อง มองเพิ่นเด้นี่มองเพิ่นเด้นี่ <laughs> เห็นบ่หญ้าตัวยืดหญ้าเอ็นยืดตัวเมีย เห็นบ่ต้นอีหยังก็ แดดิดนี่ ว่านเม็ดทุทีบก็งามเนาะกินใบมันก็ได้พี่ ยายเพาะ เม็ดข้าวโพด เม็ดข้าวโพดอันเม็ดสีแดงเห็นบ่ข้าวโพดสีแดง ร้านอันพ่อใหญ่ ส่งมาให้จากเยอรมันเพิ่นน่ะข้าวโพด ยายได้ปลูกเบิ่งอันนี้มะละ มะละผักไส้นั่นน่ะพี่น้อง มะละผักไส้อยู่ข้างนอกก็มีบักพริกก็บ่ทันปลูก อันนี้ก็โหระพาเอาไว้นี่ละยายสิเอาไว้นี่บ่ออกไป แล้วบักถั่วพุ่มบักถั่วพุ่มก็เอาไว้นี่ล่ะ <laughs> ขี้คร้านก็เอาไว้นี่ล่ะพี่น้อง บักแตงข้างสิได้กินบ่นี่ฮะ ให้กินแหน่เด้อบักแตงข้าง บักแตงไทยนี่ล่ะพี่น้องบักแตงกัวไทยบ้านเฮานี่ล่ะ แดดิด เบิ่งลูกกำลังงาม พอออมใส่ไก่แล้วพี่น้องเบิ่งแต่ว่ายายสิเอาไว้ถ้าเพิ่นสิก่อใหญ่ส่ำใดเพิ่นสิห่อได้ส่ำใด ยายสิอยากเบิ่ง ผักกาดห่ออันใหญ่ๆของจีนน่ะพี่น้อง ยายสิเอาไว้เบิ่งว่าเพิ่นสิก่อใหญ่ส่ำใด อันนี้ มือสิดำแน่เด้อพี่น้อง ยายไปถอนหญ้าอยู่หน้าบ้านพู้นน่ะช่วงนี้สิมือดำ เพราะว่า เฮ็ดสวน <laughs> ขึ้นช่ายกอใหญ่ๆน่ะพี่น้องเบิ่งยายหว่าน ขึ้นหลายเนาะขึ้นช่ายมาเอาเด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้ปลูกก็บ่ทันเบิดเด่น ผักกาด อยู่นำโฟมอยู่นำกล่องทั่วทีป น้ำก็ขังอยู่เด้อพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็หมักพริกปุ่มจ้าหมักพริกปุ่มกำลังงาม ก็สิปลูกอีกเด้นี่เอายายปลูกอีก อันนี้ก็ส่วนเกินคือออกมาอีกแท่งออกมา เห็นบ่ยายปลูกอันนี้ก็ออกดีดีบักขี้เคียนี่ก็ได้รกถิ่มน้ำเรื่อยขึ้นมาอีก เบ้ยโหระพายาย โหระพา ยายก็หว่านแม่นหมดแมงหยังน้อ ยายปลูกปีที่แล้วแหมยายเอาในเพิ่นมาลองมาหว่านเบิ่ง ขึ้นอีดีเบิ่ง ต้นเก่าที่ยายอั่นนี่บักแตงค้างเหลืออยู่ต้นหนึ่งสิเอาไปปลูก ปีที่แล้วเอาในปีที่แล้วมาหว่านลองเบิ่งสิออกบ่ว่าซั่นออกอีหลีพี่น้องโหระพา อันนี้คือต้นใหญ่แท้ โอ้อันนี้ต้นใหญ่แล้วพี่น้อง มักแนบบักแนบบักแนบไทยนี่แหม แม่อันนี้ก็ได้แนวอยู่พี่น้องบักแนบบักแนบบ้านเฮา เพิ่นแก่ได้พันธุ์เพิ่นอยู่พันธุ์ต่อไปอยู่ บักแนบ สิได้เอาบักพริกมาปลูกนี่อีก 3-4 ต้น2ต้น ปลูกลงกระถาง บักพริกปุ่มปลูกซุปีเด้พี่น้อง ยายสิปลูกบักพริกปุ่มซุปี ใส่กระถางใส่กระถางในโรงเรือนนี่เพิ่นสิหน่วยใหญ่เด้หน่วยปุ่มหน่วยใหญ่ อันนี้ปลูกโหระพาเบิ่งอยู่ในโรงเรือน สิเป็นจั่งใด สิงามบ่ โพดแต่ใบก็เด็ดใบออกแหน่ให้เพิ่นแตกเพิ่นขึ้นแต่ใบก็บ่ดีเด้ เด็ดออก อันนี้กระทงหลงทางเบิ่ง ขิง ยายเอามาปลูกไว้แล้วล่ะ จะว่ายามไหนบุ จะว่าลืมคาวเพิ่นเพิ่งจะออกแหม กระชายนั่นน่ะ เห็นบ่ <laughs> ยามเฮาคิดนี่เพิ่นบ่ขึ้นเด้ บัดยามเฮาลืมแล้วขึ้นเด้นี่ ขึ้นใบก็บ่ดีเด้เนาะ เด็ดออก เบิ่งผักแพวยาย ประกบได้ประกบได้ ก็บ่คือสิบ่ตายดอกติ กำลังแตกยอดออก ฟ้าวใหญ่เด้อ ฟ้าวใหญ่เด้ออีหล่า ฟ้าวใหญ่ฟ้าวงาม อันนี้ก็ดอกไม้พ่อใหญ่เลยแหม แบบใดบุ <laughs> เบิ่งดอกอัน ผักติ้ว ดอกผักติ้ว ดอกผักติ้ว หลังบ้านก็สิประมาณนี้เนาะพี่น้อง ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้เนาะจ้า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง พาพี่น้องชมสวน สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปใหม่เนาะจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ